สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการสัตว์ฉงวนชวนฉงน ผมชื่อเทซันครับผม
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ฮัลโหลเออนะจ๊ะ
ดีมค่ะ
นัตตี้ค่ะ
สวัสดีจ้ะชื่อปอน
สัตว์ที่ชอบเป็นพิเศษคือสัตว์ที่แบบน่ารักน่ารักหมูเม็ดเป็ดไก่ หมูเม็ดหมูเม็ดเป็ดไก่
ชอบกระต่ายค่ะ เพราะว่าตัวเองหน้าเหมือนกระต่าย
ชอบแมว จริงๆชอบสัตว์ที่มีขนแล้วก็ตัวอ้วน
ชอบอะไรชอบแมว
แมวค่ะ
หมาค่ะ
ตอนนี้มีน้องสองตัวก็คือน้องแมวครับเป็นขาวมณีสองตัว ไอจีตามนี้เลยโชคดีแอนมาริ
ไม่เลี้ยงค่ะ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยค่ะ
ๆนิ่งในปาก
เลี้ยงค่ะ
เคยเลี้ยงค่ะ
ไม่เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คอนโด ห้ามเลี้ยงแมว
มาน้ำจตุจักรมีขาย
เห็นบ้างค่ะ แต่ว่าจะจำชื่อไม่ค่อยได้
คิดว่าน่าจะรู้จักมั้งค่ะ
สัตว์แปลกๆก็มีแต่เพื่อนนะคะแปลกๆภูเขานี้แปลกอยู่แล้วไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้กันนะคะ
รู้จักเพื่อนที่นั่งข้างๆเวลาทำงาน
เออภูเขาสัตว์แปลก
ถูกแน่นอนคนรักสัตว์อ่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละกันน่าจะถูก
แน่นอนเพราะฉันรู้จักสัตว์เยอะมาก
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ถูกแหละ
มันคือปลาหมึกดูก็รู้มันมีหนวดเห็นไหมไอ้ตรงไอ้ตุ่มๆขาวๆนั่นน่ะ
ปลาหมึกแลบลิ้นเหรอปลาหมึกลิ้นโผล่ปลาหมึกลิ้นยาว
ปลาหมึกมีหูปะปกติปลาหมึกมีรู <laughs> มีรูที่หู
ขอตอบปลาหมึก
หนูว่าแมงกะพรุน
ไม่รู้แต่ว่าเห็นมือที่เป็นจุบๆข้างล่าง ก็เลยคิดว่ามันเหมือนปลาหมึก
โถไฟนีโม่นะอีตัวเนี้ย แมงกะพรุนเธอมันดูได้หลายแบบหรอปลาหมึก ต้องดูงี้หรอ ไม่ใช่ลองหยีแบบเวลาวาดรูปที่แบบเวลาหยีแล้วมันจะเห็น
เป็นปลาหมึกที่แบบอยู่แบบใต้น้ำลึกประมาณแบบ สองสาม กิโลเมตรปลาหมึกชัวร์
คิดว่าตัวนี้มีอยู่จริงไหมครับ
มีอยู่จริงก็บอกแล้วมหาสมุทรแบบ สองสาม กิโล
มีค่ะ
มีอยู่จริง
มันดู
มันแปลกเกินไป
แต่มันเหมือนในนี้เลยอะมันเหมือนในนีโม่
อันนี้พ่อบอกว่าเหมือนเหมือนในการ์ตูนแต่นี่ว่าเหมือนไม่น่ามีอ่ะไม่น่ามี
ไม่มี
อ่ะไม่น่ามีก็ได้
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงคำตอบท้ายเป็นคำตอบที่มีอยู่จริงครับผม
เฮ้ย บอกแล้ว
เอาดีๆมันคือปลาหมึกเหรอ
อ้าวปลาหมึกก็ถูกตอบสองอัน
มันจับกินได้ไหมสีมันคล้ายๆกับแบบไปหมักซอสแล้วผ่าครึ่งย่าง
มีจริงปะวะมันเหมือนนกแต่ไม่ใช่นกแต่มันมี
อันนี้วาดสดเลยใช่ไหมปากมันเหมือนอีกาแต่ว่ารูปร่างมันเหมือนเป็ดหรออะไรอ่ะ
เหมือนอีกาที่เอามาออกจากไข่แต่มีขน
ขนอะไร
มันคืออะไรไม่รู้ มันคือ
ปากมันเหมือนนกเลย
ใช่มันเหมือนอีกา แต่ข้างล่างคืออะไรก็ไม่รู้ไง
เงาะหรือเปล่า นกฟีนิกซ์
เส้นฝอยๆนั้นนะว่ายน้ำแต่คิดว่าไม่มีจริงแน่นอน คิดว่ามันว่ายน้ำขึ้นมาบนบก แล้วก็กินหนอนกลับลงไปใหม่ ไปเป็นอยู่ตรงปะการัง ไม่มีจริงครับ
มันก็คือขนมันบนบนตัวสัตว์นั่นแหละนกมันคือนกนกน้ำแต่รูปมันเหมือนแบบทีมงานวาดกันเองอะมันเลยดูไม่น่าเชื่อถือเลยว่ามันจะมีจริงอะไม่มี
อุ้ยเหมือนอีกาแพนด้าเออมันติดเหมือนแบบปลาทองที่มันมีอืดติดอะตัวนี้ฉันเชื่อไม่มีอยู่จริง
นกที่ออกจากไข่ที่มีขนไม่น่า
ไม่น่ามี
ไม่มีฉันเชื่อว่ามันไม่มี
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม
เอามีจริงเฉย
อีดอกอะไรวะ
เธอมันไม่ใช่หรอกดูประหลาดอะ
ไอตัวนี้เหมือนเคยเห็น มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคล้ายๆเต่า มันจะเป็นแบบพวกสลามันเดอร์
จระเข้กบกบหนังจระเข้อันนี้น่าจะมีนะ รูปมันดูน่าเชื่อถือนี่เป็นสัตว์ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะว่ามันมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหม
อุ้ยน่ารักอะฮาราเคสภาษาญี่ปุ่นกิ้งก่าหรืองูก็แต่ก่อนมันเป็นกิ้งก่ามีขายาวตัวอ้วนๆใช่ไหม
พอมันแบบพัฒนาขึ้นมาแล้วใช่ป่ะมันก็จะหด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 แล้วมันก็จะเริ่มยืดตัวยาวกลายเป็นงู
แต่เหมือนจิ้งจกเลยมุมนึงอะ
น่าจะญี่ปุ่นไหมดูจากตัวอักษร
ดึกดำบรรพ์
มันดูดึกดำบรรพ์มันดูเหมือนแบบแถบไดโนเสาร์ใช่มันดูเป็นในการ์ตูน
อืมโปเกมอนนี้
I wanna be the very best like no one.
สัตว์ในตำนานโปเกมอนในโปเกมอนมีอะแต่ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าไม่มี
เจอได้ที่แม่น้ำของญี่ปุ่นครับเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮาราเคดาฮาราเคดา
มีจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มี
มีอยู่จริง
มีไหม
ไม่มี
ไม่น่ามี
เป็นงูเหรอ
อ๋อมันคือตำนานเฉย
ตกต้นเตี้ยขนาดนี้มึงอย่าไปงูเถอะ
งูเหรอ
ยีราฟผสมกวาง
โอ้โหจินตนาการแล้วแหละตัวอะไรมันขนาดนี้เส้นคอหรือเปล่าตาหวานด้วยนะ
ๆคืออะไรอ่ะยีราฟไม่แต่ยีราฟแต่เป็นแบบสายผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยกระรอกไม่ใช่กระรอกตัวไอ้นั่นมันชื่ออะไรจิงโจ้ใช่ไหมได้อยู่นะยีราฟกับจิงโจ้
กระเทยกระเทยแน่นอนไปเก้งกว่ากวางแต่ตาขาวบล็อกตาขาวแบบนี้ไม่สวยเป็นกระเทยไม่ได้
มันเหมือนยีราฟไหม
น้องเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าแต่ตัวเป็นเป็นแบบยีราฟป่ะ
อาจจะเป็นยีราฟสายพันธุ์ใหม่
ผมว่าน่าจะมีจริงครับไม่ใช่สัตว์ในตำนานด้วยน่าจะเป็นแบบยีราฟไป featuring กับกวางแล้วออกมาเป็นสัตว์กลายพันธุ์
ไม่ไม่มี
ไม่น่ามี
ตัวปลอมไม่มีจริง
จิงโจ้ลาฟ <laughs> ยีราฟกับจิงโจ้ไม่รูปมันดูการ์ตูนเกินไปอ่ะอาจจะแบบมาตลบหลังหล่ออีกทีก็ได้เข้าใจปะมี
แต่ยีราฟมันมีลายอ่ะมันจะมีหางยาวอันนี้สั้นไปตัวนี้ไม่มีอยู่จริง
อุ้ย โหแล้วเอาลูกที่มันใส่เกาะอกมามันจะรู้ได้ไงว่ามีจริงไหมมีจริง
อุ้ยเห็นไหมมีจริงๆด้วยทำไมไม่ใส่ชุดสีชมพูล่ะ
เย้
อุ้ยโดนสับขาลอกอ่ะเธอเปลี่ยนบล็อกตาบ้างนะสีอะ
หัวมันเล็กนะ
เฮ้ยเหมือนไฮยีน่ารู้แล้วเหมือนไฮยีน่า
ชาวร็อกเวอร์
ตัวนี้คือไฮยีน่าฉันจำได้ฉันรู้หูมันจะเป็นแบบว่ามีลายลายตัวก็จะมีลายลาย
มันเหมือนไฮยีน่าไฮยีน่าร่างอีโว
เออเหมือนหมูป่าเออใช่
อาคูท่ามาทาท่าหรือเปล่าที่เรื่องไลออนคิงอ่ะ
ฮาคูนามาทาทาแปลว่าอย่ากังวล
คำตอบสุดท้ายคือมีจริงครับเป็นไฮยีน่า
ยากอ่ะเอาอะไรมาให้เล่นเนี่ยหมาป่าสุนัขจิ้งจอกอะไรอย่างงี้เป็นไปได้หรือเปล่าหรือไม่ก็หมาทั่วไปน่าจะมีนะ
มีจริง
หมูป่าที่ผสมหมาป่า
หมูป่าออกกำลังกาย
มันอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีอาจจะมีน่าจะมี
มีค่ะ
มีจริง
ที่ถูกต้องก็คือ
คือ
มีอยู่จริงครับผม
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไฮยีน่าเลยไอ้เหี้ยเหมือนกวาง
ไหนเขี้ยวอ่ะมองแต่ทรงผมอ่ะ
เอ๊ะแต่ไม่ใช่ไฮยีน่า
ไม่ใช่ไฮยีน่านั่นเอง
กวางอีกแล้ว
เราไปไกลมากเลยเราไปไกลแบบ
ที่คิดเลยเยติแต่มันก็ไม่ใช่เยติเพราะเยติเหมือนลิงอีกทีก็คือไรฝุ่น
มดใช่ปะมันเหมือนมดเวลาซูมโดนซูมเข้าไปเยอะๆเลยอะ
เหมือนตัวในเบนเทน โฟอาร์มโฟเล็ก
เหมือนกุ้งเหมือนกุ้งเหมือนปูอะ
แต่ขามันคือแมงมุมกับตา
เหมือนแมงมุมที่แบบอยู่ขั้วโลกเหนืออยู่ขั้วโลกอยู่ขั้วโลกเหนือ
เบนเทนหรือเปล่า บิ๊กฟุตไม่ใช่ขาเป็นปูแมงมุมเออน่าจะมีจริงแล้วแหละฉันว่ามันคือแมงมุม
คือไรฝุ่นครับคำตอบสุดท้ายคือไรฝุ่นมีจริงเนี่ยลอยอยู่เนี่ยไรฝุ่นเวลาซูมไปมันก็จะตัวตัวน้อยๆแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เออเหมือน Monster Inc เลยเพราะนั้นน่าจะไม่มีจริง
นี่ไงมันเหมือนปูมันเหมือนปูข้างหลังเหมือนกุ้งแล้วก็เหมือนเหมือนแมงมุมข้างหน้าตัวนี้อยู่จริงที่ออสเตรเลีย
ที่หนาว
มันดูที่หนาว
มันมีขนเยอะอะ
มี
มี
ไม่มีจริงมันมีจริงไปหลายตัวแล้ว
เอ้าเยติมีเยติเห็นเปล่า
ใครเป็นคนเลือกรูปอ่ะ
อร่อยไหมถ้าเอาไปต้มหรือนึ่ง
อ้าวเสือกมีจริง
โอ้ยเห็บเห็บ
เหมือนมันเหมือนขอบคุณทุกคนมากที่ดูนะคะขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กูเก่งมากเลย